วันพุธที่ 24 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา ดร.สมเจต โรจน์นารายณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กปน.และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 พฤศจิกายน 2564 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี มีกำหนดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 14 หน่วย ทั้งนี้มีวิทยากรให้การอบรมตามหลักสูตรของกกต.ในส่วนของความรู้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่พนักงาน ผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ประจำหน่วยเลือกตั้ง และการฝึกปฏิบัติหน้าที่ของกปน.ในการจัดการออกเสียงลงคะแนน
รับใช้พี่น้องชาวตำบลโคกศรีนะครับในเรื่องของ การจัดการ ศึกษาและการจัดการกีฬา